สวัสดีครับ ผมช่างปานเมืองนนท์นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีทำปีกนกเพื่ออะไรปีกนกเพื่อกันฝนสาด ด้านบนหลังคาเนี่ยครับเพราะเราจะทำฝ้าปิดทั้งหมดนะฮะ เราจะทำปีกนกเพื่อจะครอบ ระหว่างอาคารกับหลังคาเนี่ยข้างบนนะฮะ เจาะเสียบเหล็ก3หุ่นนะฮะ ความกว้างอยู่ประมาณ25 เซน นะฮะยาวตลอดแนวฉากนี่เลยนะครับเนี่ยตลอดแนวมุมฉากนี่เลย เพราะไม่งั้นเราจะมุงฝ้าไม่ได้นะ การทำปีกนกเราก็จะใช้ เทแบบคอนกรีตนะฮะ เสริมเหล็กเราใช้ เหล็กแกนที่เสียบเนี่ยเป็นเหล็ก3หุ่นเต็ม เสียบระยะประมาณ25 เซนนะเป็นช่วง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 ไปตลอด25 เซนเลยนะ แล้วก็ วิ่งด้วยเหล็กยาว2เส้น เข้าแบบเท ด้วยปูน ปอร์ตแลนด์ นะ ให้ปูนปอร์ตแลนด์นะใช้ปูนฉาบทำไม่ได้เพราะมันต้องใช้ความแข็งแกร่ง แล้วริมกำแพงเนี่ยเราก็ต้องแจ็ค เสียบเหล็กให้ถี่นิดหนึ่งเป็นเหล็กตัวลูกเพื่อให้ยึดเกาะกับแผ่นที่เราจะเทคือปีกนกอันตัวนี้นะครับ หนาประมาณ5 เซนนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้สำคัญมาก บางคนก็จะไม่ทำแบบผมเขาจะใช้สังกะสีตี ไปเลยแล้วก็ป้ายด้วยแดบหรือซิลิโคนก็ว่าไปแต่ของผมไม่ใช่อย่างนั้น เราจะฝังเหล็กแล้วก็จะเซาะเหล็กเซาะแนวที่จะ เทแบบนี้เข้าไปลึกนิดหนึ่ง เพื่อไม่ให้น้ำย้อนเข้ามา ซึ่งจะทำละเอียดแต่ว่าทำแล้วถาวรเลย ทำแล้วก็เป็นการกันฝนที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะเราก็ไม่ต้องห่วงแล้ว ฝ้านี่เราลงทุนทำเนี่ยก็หลายหมื่นบาท ติดทั้งเดินไฟแอร์ทุกอย่างแต่ถ้าเผื่อน้ำมันรั่วลงมาหมดเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปทำงานเดิมที่เราทำแล้วต้องแก้ไขอีกดังนั้นการทำปีกนกตัวนี้ถือว่าเรื่องสำคัญมาก จะต้องทำให้ผ่านได้เลยนะครับ เราก็เดี๋ยวนำเรียนให้ทราบว่าการทำงานเป็นลักษณะไหน ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมบ้างพอสมควรนะครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ